ไม้ตียุง LUMIRA ELECTRIC MOSQUITO SWATTER LMQ-011 สยบยุงร้ายสลายไข้เลือดออก สำหรับไม้ตียุงลูมิล่ามีตาข่าย 3 ชั้นเพื่อความปลอดภัย รูปลักษณ์สวยงามน้ำหนักเบาใช้งานง่าย ด้านข้างมีปุ่มเปิดปิดและเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งมีฟังก์ชันการใช้งานถึง 2 ฟังก์ชัน โดยโหมดที่ 1 คือการเปิดใช้งานช็อตยุง เมื่อกดปุ่มเริ่มการทำงานที่เป็นรูปทรงกลม ตัวของไม้ช็อตยุงจะเริ่มการปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อช็อตยุง ส่วนโหมดที่ 2 นั้น คือการเปิดใช้งานไฟฉาย โดยจะเป็นการทำงานควบคู่กับการช็อตยุงได้พร้อมกัน มีปลั๊กสำหรับชาร์จไฟได้ในตัว โดยจะอยู่ที่ท้ายของไม้ตียุง และมีไฟเพื่อแสดงสถานะของการชาร์จ ไม้ตียุง LMQ-011 มีให้เลือกกันอยู่ 3 สี นั่นก็คือสีส้ม สีเขียว และสีแดง สำหรับผู้ที่สนใจไม้ตียุง LUMIRA ELECTRIC MOSQUITO SWATTER LMQ-011 สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่มีโลโก้ของ TDC ตั้งอยู่ และสามารถสแกน QR Code เพื่อติดต่อสอบถามเกี่ยวกับสินค้า Line @TDC shopping อย่าลืมกดไลค์ช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube เพื่อติดตามสินค้าใหม่ๆจาก TDC ไว้ด้วยนะครับ